สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะกลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วเนาะ คลิปนี้นะคะอาอินจะมา แนะนำนะคะ วิธีการผสมอสูร เทพสามดาวกันนะคะ อสูรเซียนของเราหรืออสูรเทพในหลายๆเกมเนาะ ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอสูรเซียนของเรา โดยปกติแล้วก็คือเราสามารถใส่อสูรเซียนได้ทั้งหมดสามตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีบัตรเพิ่มอสูรเซียนเราก็สามารถเปิดตัวที่สี่ได้ แต่ของอาอินนะอาอินยังมีแค่ใบเดียวนะคะอาอินยังเปิดตัวที่สี่ไม่ได้ ฉะนั้นเราก็จะถอดเขาพวกนี้นะคะ เพื่อเอามาผสมกันเนาะ เอ ก็ก่อนอื่นเนาะก็ อสูรเซียนสามดาวของอาอินตัวแรกคือเต็มแล้วนะคะอาอินก็จะเริ่มผสมตัวที่สองกัน ถามว่าทำไมอาอินถึงยังไม่เริ่มอสูรเต่าดำ ก็จะบอกก่อนนะว่าคือหินผสมอสูรเซียนสีชมพูคือยังไม่พอนะคะ ก็เลยต้องมาผสมสามดาวใส่ตัวนี้แทนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเริ่มการผสมเลยเนาะ ก็ เดี๋ยววันนี้อาอินจะผสมให้ดูกันทั้งหมดสามชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดของแล้วก็ ไปผสมกันนะคะ ก่อนอื่นก็คือถอดก่อนถอดเป็นชิ้นส่วนนะคะ เพื่อเราจะไม่หลงเนาะ ชิ้นแรกเราก็จะผสมเป็นเขานะคะ ถอดออกก่อนนะคะ แล้วก็ดูอุปกรณ์ ข้างในของเรานะคะ ก็จะเป็นสามชิ้นเนาะ มีเขาสองชิ้น แล้วก็มีลูกตาแดงนะคะ แล้วให้เรานะคะกดมาที่ สังเคราะห์ นะคะ แล้วก็มาที่สวมใส่ กดเครื่องเซียนอสูรค่ะ แล้วก็กดที่อสูรสามดาวนะคะ เสร็จทีนี้ให้เราเพิ่มอุปกรณ์นะคะ อันนี้เราจะเห็นได้ว่า อสูรเซียนสองดาวแดงนะคะ ใช้สามชิ้นเนาะ เปอร์เซ็นต์อัตราการสำเร็จนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เรากดผสานได้เลย ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าคุณผสมอสูรเซียนสามดาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เรามาที่ตัว อสูรของเรานะคะ แล้วก็ทำการกดใส่เขาได้เลยค่ะ แน่ เราทำการกดใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ กดช่วยต่อสู้ได้นะ เสร็จทีนี้เดี๋ยวเราจะมาผสมชิ้นที่สองกันนะคะ อ่า ชิ้นที่สองเราจะผสมอันไหนดี อ่า ผสมเป็น ตัวนี้ดีเนาะ อ่ะ ถอดออกก่อนนะคะ แล้วให้เรามาที่เดิมค่ะ แล้วก็มาที่ อ่า โทษทีกดผิด มาที่สังเคราะห์ มาที่สวมใส่ แล้วก็กดเครื่องเซียนอสูรนะคะ แล้วก็กดมาที่เกราะนะคะ ให้เราทำการเพิ่ม ให้เรากลับมาที่สัตว์เทพค่ะ พลังเราก็จะเพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีอ่าเป็นชิ้นสุดท้ายเนาะ ชิ้นสุดท้ายเราจะผสมอะไรกันดี เดี๋ยวเราผสมตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ ให้เรามาที่เดิมนะ มาที่สังเคราะห์นะคะ กดสวมใส่ค่ะ เครื่องเซียนอสูร เครื่องเซียนอสูรสามดาว แล้วก็กดกรงเล็บสัตว์ แล้วทำการผสานค่ะ เรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับมาที่อสูรตัวเดิมนะคะ แล้วก็กดสวมใส่อุปกรณ์ค่ะ แค่นี้อสูรสามดาวของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เอ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรสงสัยตรงไหนสอบถามอาอินมาได้นะคะ ถ้าอาอินรู้อาอินจะตอบ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนช่วยกดถูกใจกดไลค์ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ รบกวนกดติดตามให้อาอินด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ